มาต่อข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราราชาสารินีสิริพัฒน์มหาวชิราราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุปสมบทนาคหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูก พระเจ้าลูกฟ้าพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชาสารินีสิริพัฒน์มหาวชิราราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุปสมบทนาคหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เณร พระอุโบสถวะพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมนาถราชวัง มาต่อกรุงศรีอยุธยากันนะคะ รวมศิลป์แผ่นดินสยามชุดสำรักชาววังแกงร้อนเชิญชมค่ะ
แกงร้อนหรือต้มเส้นแกงร้อน เป็นแกงกะทิใส่วุ้นเส้นแบบโบราณ อุดมด้วยคุณค่าของสมุนไพรไทย อาทิ หอมแดง พริกไทย สมุนไพรจีน ได้แก่ ดอกไม้จีน ช่วยบำรุงสมอง บรรเทาอาการร้อนใน ส่วนฟองเต้าหู้ก็อุดมด้วยคุณค่าของโปรตีน แกงร้อนนิยมทำรับประทานในช่วงอากาศเปลี่ยน สมุนไพรไทยและจีนที่เป็นส่วนประกอบหลัก จะช่วยปรับสภาพร่างกายไม่ให้เป็นไข้ไม่สบายได้ วุ้นเส้นในแกงร้อนถึงแม้จะทำจากถั่วเขียว แต่ก็จัดอยู่ในอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตและมีส่วนของโปรตีนอยู่ด้วย นับเป็นเมนูอาหารดีมีประโยชน์จากภูมิปัญญาไทยอีกชนิดหนึ่ง กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
จบข่าวแล้วขอชมซึ่งความบันเทิงต่อด้วยละครศาสตร์ศัตรูสู่หัวใจค่ะ แล้วพุทธศาสนสุภาษิตบทนี้สัพเพสังสาหิโตโหติ คนดีบำเพ็ญประโยชน์แก่คนทั้งปวง ภาพปิดท้ายของเราวันนี้นะคะ จะพาพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรพระราชพิธีในช่วงเช้านะคะเรือกระบวน หนึ่งถึงสอง สาม ก็ผ่านครั้งแรก ได้เผื่อความถูกต้องพร้อมเพรียงกัน ในชีวิตจริง เจ็ด ตุลาคมนี้ ลาไปด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ